สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ DAVE the Diver อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่คอบลา แล้วก็พี่บันโช แล้วก็ อีกคนนึงอยู่นู่นจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร เดี๋ยวไปดูก่อนว่าชื่ออะไรนะ อ๋อ แล้วก็สวัสดีพี่ออตโต้ฮะจาก part ที่แล้วเราไม่รู้ว่าทำอะไรไปมากนะ แต่ว่าเราได้ไปจ้างพี่ราอูลมานะเว้ย ก็คือเราไล่คนหนึ่งออกแล้วเราเอาพี่ราอูลเข้าไปเพราะพี่ราอูล stat แม่งโหดจริง โหดจัง ก็ไปกันต่อเลยดีกว่า ไป งั้นเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ย เราหนีเซียนเรื่องการจับปลาใต้ท้องทะเลที่แสนลึกตอนนี้นะ เพราะว่า เราสามารถไปได้ถึงเกินกว่า100 กว่าเมตรแล้ว ซึ่งมันดีมากๆ งั้นเราก็จับปลาพวกนี้ไปก่อนดีกว่า เก็บ โอ้ แม่งชอบปลาตัวเล็กตาหาเลย เก็บ มันก็จะดีเหมือนกันถ้าเกิดเราเก็บปลาตัวนี้ได้แบบ3 ดาว เฮ้ย แต่ว่าปลาตัวแนวนี้มันเก็บ3 ดาวได้ปะวะ <coughs> น่าจะยากว่ะ โอ้ what โอ้ what สองครั้งตายเลยหรือ มา เรามาถึงแล้วบูโฮเดป ที่มืดๆ อ๋อ นึกว่าปลาตัวนี้เก็บได้ แต่มันก็น่าจะเก็บได้อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ว้า อุ้ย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  อีเวนี่ อยู่ดีก็กีกูเฉย กูยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็น ใจเย็น แต่เราเก็บปลามาเยอะแล้วว่ะ เราว่าเราต้อง ขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยลงมาใหม่ดีกว่าเนาะ โอเค ไป อุ้ยแต่เราลืมไปเลยว่ะท่านผู้ชม เราลืมไปเลย เราลืมอัปเกรดเป็น rank Gold เว้ย ซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้แล้วสิ ยังทำไมยังอัปเกรดไม่ได้ Best Taste โอ้ ได้คาตานะแบบ กระโปก โอ้ยโอ้ยเลิกปล่อยเลิกปล่อยเลิกปล่อยเมือกดำใส่กูสักทีนะ เลิกปล่อยเลิกปล่อย ไม่ได้มาล่าพวกมึงเพราะกูจะไปล่าสัตว์ข้างล่างแล้ว โดยเฉพาะมึงไอ้ฉลาม กูเก็บมึงมา2 รอบแล้วนะ2 รอบแล้วนะ อันนี้ได้อะไร ได้ Trigger Bomb Trap อ๋อ มันเป็น Bomb Trap ที่เราสามารถกดแบบ automate กดได้ไง กดแบบ automatic นี่กูจะสื่ออะไรวะ มันไม่ใช่ bomb ที่แบบว่า ต้องเดินผ่านถึงจะระเบิดนี่หว่า เอาละเรามาละ วางระเบิด Come on อีกรอบหนึ่ง มานี่ เอ้ยไม่ตายอีกมันคือปลาอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะ แต่รู้สึกว่ามันไวมาก แล้วมันก็ตายแล้วไม่แปลกหรอกโดนระเบิดตั้ง3นัดอย่างนี้ ปลาอะไรเอ่ย Frill Shark Meat อ๋อ ฉลามอะไรไม่รู้ อุ้ยปลาอะไรอ่ะ นั่นมันโอปรา มันรู้สึกเหมือนปลาพระอาทิตย์นะนั่นมันคือ ปลาเฮ้ยมันคือครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นเลยเนี่ย โอเคได้เวลาถ่ายรูปแล้วเอาล่ะได้เวลาเป็นช่างถ่ายรูปแล้ว ปลาโอปรา ฮันแน่ โอเค ได้รูปอย่างดีปลาโอปราเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรมันคืออีหยัง โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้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  โอ้ my god กูเจอไอ้นี่แล้วอ่ะอะไรวะปลา แมงกะพรุนแบบระเบิดอะ Suicide Squad อะไรเงี้ย มึงอย่าคิดกูสู้กับมึงไม่ได้นะมึงคิดกูสู้กับมึงไม่ได้นะไอ้ปู เฮ้ยอะ ตอกเสาเข็ม ตึงๆ โอเครีบไปเก็บ ออกซิเจนฟรีที่อยู่ในเปลือกหอยอันนี้ดีกว่า โอเคไปเราไปขึ้นไปข้างบนแล้วก็เตรียมตัวไปหาพี่บันโชกันเลยดีกว่าป่ะเพราะตอนนี้ไม่น่าจะบ่ายโมงแล้ว <laughs> ไอ้เฮียกูชอบพี่ลาอูด้วย <laughs> เฮ้อ โอ้ เฮ้ โอเค เมนูก็จะมีอยู่ประมาณนี้เรามี ปูที่เราไปเก็บอยู่ตรงใต้น้ำลึกนะ Blue Hole Depths ทั้ง2ตัวเลยทั้งไอฉลามนั่นด้วยแล้วก็พวกปลาแล้วก็คาชิเมะที่เราไปฟาร์มมาพวกแบบอะไรพวกนี้ เมนูปกติยกเว้นใน2ตัวนี้โอเคสร้างเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วไป เปิดร้านกันเลยดีกว่า ไปเลยพี่ราอูลพี่ราอูลไวมากตอนนี้ ราอูลมาโหดมาดังดูเบ่งกล้ามโชว์เบ่งกล้ามโชว์ เบ่งกล้ามแล้วล้างจานด้วยเบ่งกล้ามแล้วล้างจานด้วยขอร้อง <laughs> ขัดวาซาบิเรียบร้อยแล้วครับขัดวาซาบิเรียบร้อยแล้วไปเลยเคียวโกคุง โอเคได้เวลาเช็ดพื้นเช็ดพื้น ทำความสะอาดอย่างรวดเร็วไว โอเคล้างบานโชว์ก็ปิดไปแล้ว ได้มา800กว่าบาทถือว่าไม่เยอะ โอเคท่านผู้ชมอาจจะเห็นใช่ไหมดูอีเวนท์ที่กำลังจะถึงนี้อีเวนต์ทูน่าตอนแรกเป็นอีเวนต์ปลาแมงกะพรุนตอนนี้เป็นอีเวนต์ปลาทูน่าซึ่งแสดงว่าเราต้องเลือกปลาทูน่าให้เยอะๆเช็ด ทำอะไรยากจังวะแล้วกูจะหาไมโครโฟนจากใส่วะ แสดงว่ากูต้องไปที่นับบูโฮเดฟ ที่แบบว่าไม่ยากต่อการเจออะไรอย่างนี้มากๆ เอาโชยุมาเลย โอ้ โอ้ โอ้นี่มันอยู่นี่นี่เองโฮ้ <laughs> ในสุดกูก็เจอไมโครโฟน อันสุดท้ายมันเกี่ยวกับพวกแบบพวกภาษาที่สื่อสารกับมนุษย์เงือกหรือว่าเราต้องไปหาพวกศิลาจารึกแถวๆไหนสักที่หนึ่ง ซึ่ง เราน่าจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ถ้าเป็นศิลาจารึกที่เดียวเลย ที่เดียวที่เราจะไปได้ มันน่าจะเป็นตรงนั้นแน่ๆเลยลองไปดูดีกว่าป่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะเราจะต้องไป <laughs> เติมออกซิเจนก่อน ไหนกูลองดีว่ากูจะฆ่ามึงได้หรือไม่ แต่ก่อนอื่นนะเว้ยกูว่ากูน่าจะฆ่าไม่ได้ มาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยบาราคูด้าเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู ยิงแม่ง โอ้โอ้โอ้ เออเอาไปสิ โดนแดก ฉลามอย่างมึงสมควรโดนแดกไปซะ แต่ว่าแบบมี energy เหลืออะไรเหลืออีกไหม เจอละเจอละเจอละ เราไปทางนู้นก่อนดีกว่าเราไปทางนู้นก่อนที่แบบว่าเราใจนี่ก่อนดีกว่าเนี่ย มันน่าจะเกี่ยวกับตรงนี้แน่เชื่อเลย กูว่ากูน่าจะตายก่อนวะ โอ้ โอ้ I see พวกทูน่าสามารถโดนจับอย่างนี้ได้อ๋อ I see I see แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาว่ะ จริงด้วย ตรงนี้นี่แหละ เรามาไม่ถึงเพราะว่า ตอนนั้นอากาศเราเหลือโคตรน้อย โอเคปะได้เวลาเก็บแล้ว ดีที่เราได้ material ที่เราต้องการครบแล้ว โอเค ทีนี้เราก็สามารถใช้มันเพื่อสร้างที่แปลภาษาของพวกมนุษย์เงือกมา โอเค ได้เวลาส่งของไปให้ดรเบคอนแล้ว Yes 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 finally I can do this A O Woo ไหน ว่าไงพี่เบคอนเจอกันอีกแล้ว โย่ ว้าว มึงค้นหาไปทั่วทุกที่เลยเนี่ย แต่มึงก็สามารถหาทุกอย่างมาได้ นั่นแหละที่สิ่งที่กูเรียกว่าโชคดีอ่ะ โอเค เราจะใช้ทุกอย่างที่เจ้าหามาได้ มาสร้าง translator หรือเครื่องแปลภาษาในแลบของฉันกัน โอเค ฉันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ แต่ พวกนายสามารถหาอะไรก็ได้ในช่วงเวลานั้นน่ะ โอเค เดี๋ยวฉันจะมาใหม่อีกครั้งภายหลัง บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ ดรเบคอน เรียบร้อย โอเค มันก็มีเมนูใหม่ๆที่มาเยอะขึ้นนะ และมันก็ โอ้โห ดูตังค์นั่นสิ Hell yeah Hell yeah Hell yeah ไอ้เหี้ย มาเป็นอาหารทูน่าหมดเลย โอ้โห แล้วไอ้ทูน่านี้เราไม่มีข้าวไม่มีไข่ ซึ่งเราต้องไปหาไอ้ข้างล่างอีก ลำบากกูเลยทีเนี้ย แต่เราก็สามารถหาซื้อพวก ไอ้นี่ได้เป็นของเพิ่มราคายิบย่อยยิบย่อยอะนะ เพราะว่า มันก็จำเป็นต้องมีอะไม่มีก็ชิบหายหมดอะ Hell yeah รวย กูรวย กูรวยแน่ๆ ไหน กูขอดูหน่อยที่ Cook Star rank up อู้ rank up ได้แล้ว มาเช็คร้านผมเลยครับ มาเช็คร้าน มาเช็คร้าน เร็ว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 เช็คร้านผมมาเร็ว ผมอุตส่าห์ ทำร้านดีๆให้พวกคุณละ Yes Yes กูได้ล้างโกแล้วเว้ย Yes อู้แล้วเราสามารถโอ้โห เราสามารถทีนี้เราสามารถล่าไอ้นี่ได้แล้วว่ะอะไรวะแมงกะไอ้ไม่ใช่ดิปลากระเป้าแมงกะพรุนเที่ยแล้วกูก็ล่าตลอดนี่ว่ะ ทีนี้เราก็สามารถรับจ้างสตาฟเพิ่มอีกหนึ่งคนแต่ เราจะเอาพี่ลาอูนสลับไปตรงนี้เพราะว่าพี่ลาอูนเขาเก่งตรงนี้ แล้วเราก็จะไปจ้าง อิซุกิ มา4 บาทกูเชื่อใน4 บาทนี้เว้ยกูเชื่อในความเสี่ยง น้องนินจาสาว อ้าวไอ้เหี้ยนี่กูไปโอ้โห โอ้โหเจริญเหอะไอ้เหี้ยกูไปเอาไอ้นี่โอ้ยกูเปิดไปจ้างคนแทนที่กูใจดีโอ้ย โอเคโอเคไม่ต้องเดี๋ยวไปเอง ฮึบทำความสะอาดรวดเร็วไวรวดเร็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 ว เชื่อกูดูแลคนเดียวไม่ได้เชื่อกู เอ้ยทำความสะอาดสิ เนี่ยแหละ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  ฮึบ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  อุ้ยวาซาบิไม่ได้ไม่นะมันจะไม่ทัน ไม่ no มาไวเหมือนกันเนี่ยดรเบคอน ฉันพยายามที่จะทำคนเดียวนะแต่แม่งยากเกินไปว่ะ ฉันก็เลยใช้ความช่วยเหลือสักนิดโดยพี่ดับ โอเคฉันได้มาละ ต้องขอบคุณเขาเลยเราถึงได้ translator มาได้ โอเคและคำของมึงที่พูดไปใน ไอ้นี่จะแปลภาษาเป็นภาษาของมนุษย์เงือกเหมือนกัน ว้าว ผมนี่สงสัยเลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาที่ที่พวกมนุษย์เงือกเขาอยู่กัน ไว้เจอกันนะพี่เบคอนไป เดี๋ยวเวลาลงน้ำอีกแล้ว มาเจอละ ไงจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเวลาลองเครื่องแปลภาษาพวกมนุษย์เงือกและที่ด็อกเตอร์เบคอนเขาส่งมา เดี๋ยวเวลาลองดูแล้วกัน ได้ยินผมไหม <gasps> ฮะ เป็นไปได้จังใดที่พวกมนุษย์เขา พูดภาษาของพวกเรา อ๋อ ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจจริงๆ ถึงร่างกายจะดูแตกต่างจาก พวกมนุษย์ที่เราเคยเจอนะ <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นได้เวลาแนะนำตัวเองละ ฉันมีนามว่าสุวาน สุวาม พวกเราชาวโลเดรเวอร์ อย่างที่พวกมึงเคยพูดก็น่าจะเป็นเรียกพวกเราว่าพวกมนุษย์เงือกใช่ไหม เมื่อคิดว่าฉันอาจจะเป็นพวกแบบว่าพวกไหน ที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะฉันน่ะเป็นคนที่กล้าหาญและก็เท่ที่สุดแล้วนะ <laughs> จากพวกมันน่ะ โอเคสุวามยินดีที่รู้จักผมเดฟ ฮ่าเดฟ in our language โอ้ ในภาษาของพวกเรา ชื่อของเจ้านี้เสียงคล้ายๆกับคำว่า ฝาชักโครกที่พังไปแล้วอ่ะ ไอสิ่งมีชีวิตที่อะไรเนี่ย ที่ก็ช่าง คนที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือ ลูกสาวของหัวหน้า เผ่ามนุษย์เงือกราโม ตั้งแต่ที่เขาถูกจับตัวโดยไอ ปลาหมึกยักษ์เวนนั่นเธอก็หมดสติไปแบบไม่ตื่นเลย ถ้าเกิดฉันรู้ก่อนตั้งแต่แรกนะฉันคงจะ โชว์ไอ้เหี้ยหมึกนั่นว่ากูเก่งแค่ไหนอะนะ อย่าได้ใจไปนะที่มึงสามารถกำจัดไอ้ปลาหมึกนั่นได้อะไอ้พวกมนุษย์ฉันเนี่ยแหละเป็นคนปกป้องราโม เอ้ยมึงนี่คือแบบ เป็นพวกเสียงดังใช้ได้เลยเนี่ยถ้าอย่างนั้น มึงน่าจะมีอะไรที่ต้องพูดใช่ไหม มีอะไรอ่ะ อ๋อ การจะทำการรักษาราโมนั้นเราต้องการmedical herb หรือว่าสับไอพวกสมุนไพรใช่ ฉันไม่สามารถออกไปได้ เพราะว่าฉันต้องดูแลเธอยังไงล่ะไอเฮียตอแหลไอสัตว์ มนุษย์เอ้ย เจ้าต้องไปหาพวกสมุนไพรเพื่อช่วยราโมรักษาตัวให้ได้ คือเราต้องไปหาพวกสมุนไพรตรงแถวนี้ในแทะทำแนบนี้ และทำให้มันกินได้และส่งมันให้ สุวาม <laughs> ให้มันกินได้เหรอแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ มันก็สิ่งที่มึงต้องคิดเอาเองนะพวกมนุษย์ไปหาเชฟเพื่อช่วยมึงสักอย่างสิ เธอป่วยฉะนั้นฉันไม่สามารถปฏิเสธที่จะช่วยเธอได้ โอเค สมุนไพรสองอย่างนี้ใช่ไหมฮึ โอเคเดี๋ยวฉันหาให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปลองดูแล้วกัน แล้วเราก็ต้องไปหาเชฟนี่ที่เราน่าจะคิดน่าจะต้องไปปรึกษาพี่บันโชอีกแล้ว โอ้ย พูดถึงก็เจอเลย มาได้แล้วหนึ่งอัน อู้ได้น้ำมันมาแล้วเว้ย อ่ะเจอละ เจอละเจอละเจอละหาทั้งสองอย่างเจอละ แล้วชัวร์เลย มันต้องให้เราไปหาพี่บัญโชสักอย่างหนึ่งอะ โหนี่มันซุ้มปลา What the fuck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  ไอ้เหี้ยปลาดูด No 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 stay away stay away มึง stay the fuck away from me เลยนะ Stay away from me อย่าดูดกูเด้อ โอ้ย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 เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย แม่งเอ้ย มางั้นเราไปหาทางขึ้นกันเลยดีกว่ามาแล้วเราไปหาทางขึ้นกันเลยดีกว่า เราได้สมุนไพรมาแล้วทั้งสองอย่างแล้วก็ ต้องไปหาพี่บันโชเพื่อทำให้พวกมันกินได้ ดูเหมือนว่าฉันจะหาทุกอย่างที่ไอ้ปาเวนนั่นบอกให้หานะ เขาบอกว่าต้องทำให้พวกนี้มันกินได้ใช่ไหม เดี๋ยวเวลาบอกพี่บันโชให้ช่วยแล้วอย่างที่กูคิดเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยกูชอบท่า cinematic ให้ไอ้นี่วะมันฮาดิ โอเคได้เวลาคิดเมนูแล้ว โอเคทำความสะอาดทำความสะอาด ฮึบฮึบฮึบ โอเคโอเค นี่เรียบร้อยไปอย่างรวดเร็วไวตังเรามาอย่างไวตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมทำความสะอาดอย่าลืมทำความสะอาดท่านผู้ชมอย่าลืมทำความสะอาด ทำความสะอาดทุกครั้งเวลากินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเวลาเติมเบียร์เดี๋ยวเวลาเติมเบียร์ไปเดี๋ยวเราขัดวาซาบิด้วย นี่เสร็จเสร็จเสร็จสับเสร็จสับอย่างรวดเร็วไว ฮึบ ฮึบเรียบร้อย เฮ้ยลืมทำความสะอาดเลยลืมความสะอาดเลยกำลังจะไปแล้ว โอเค ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ และได้ตังค์มาตั้ง1,700เจ๋งเปร่ง1,700บวกกับค่าหลายอย่างที่เราสามารถนี่ได้ วู้ That would be nice. โอเค ก็จบกันแล้วนะสำหรับ Dave the Diver ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไป check out ติดตามคลิปที่แล้วที่เราทำกันนั่นก็คือคลิปเอเลียนเด้อแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไป บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชมทุกคน ไป